เอาละครับสวัสดีเพื่อนน่ารักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Meditown ก็เลยในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนโอเคนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาถอนในเรื่องของตัวดอลลาร์กันนะก็อย่างที่เพื่อนเห็นนะครับผมไม่ได้อัปเดตไอเกมนี้เลยเนาะเพราะว่ามามันใช้ระยะเวลานะครับในการที่เราจะผลิตอะไรมาขายนะครับมันใช้ระยะเวลานานมากส่วนตัวผมยังไม่ได้สร้างบ้านที่มันเอินเงินเลยครับเพราะว่าทรัพยากรแต่ละทรัพยากรมาได้มายากพอสมควรเนาะก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นในเรื่องของการถอนนะครับเดี๋ยวคลิปข้างหน้าเดี๋ยวผมจะพามาสร้างนะครับสร้างตัวนี้ให้เพื่อนๆดูแล้วก็จะเอิร์นนะครับเก้าดอลทุก ยี่สิบ สองร้อยสี่สิบนาทีนะครับเพื่อนๆแต่ผมลองคำนวณแล้วมันอาจจะยากนะครับเพราะขนมปังเนี่ยราคาแพงพอสมควรนะครับไอ้นี่คือขนมปังผมเอาไปตั้งขายอยู่ไม่รู้จะขายออกหรือเปล่านะครับ หนึ่งจุดห้า นะก็คือทรัพยากรบางอย่างที่ผมยังไม่ได้ใช้ผมก็ขายไปก่อนนะครับเพราะว่าจะมาถอนให้เพื่อนๆดูนั่นเองนะครับตกเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งผมไม่แน่ใจนะครับแต่ละวันมันไม่มันได้ไม่แน่นอนนะเพื่อนๆบางวันก็ บางวันก็เยอะนะครับ ห้าถึงสิบ ดอลเลยนะครับบางวันก็อยู่ที่สี่ดอลเลยแบบนี้นะครับส่วนตัวผมก็เอาไปซื้อนะครับแล้วก็มาอัปเกรดตัวละครตรงนี้ตรงนี้จะหมดละเหลือแปดชั่วโมงนะครับระยะเจ็ดวันตรงนี้จะเป็นอ่าขั้นแรกในการช่วยเรา เอ่อเนี่ยนะครับเลเวลหนึ่งเพื่อนๆเห็นปะนะครับเลเวลหนึ่งจะช่วยเราในเรื่องของการผลิตอันดับสองนะครับนี่จะเป็นการผลิตพวกไม้พวกอะไรเราไม่ต้องมานั่งกดเองนะครับเหมือนเป็นในเรื่องของตัวบอทช่วยเรากดนั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปถอนกันเลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าอ่าฟังก์ชันข้างล่างมันเป็นอะไรเพื่อนๆนะครับแต่มันบอกว่า อ่ามันจะเป็นอ่า new game version นะเออแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันอัปเดตตรงไหนในเรื่องของตัว part นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปถอนกันเลยนะครับผมยังไม่ได้ถอนเลยนะก็เดี๋ยวอย่างไอคลิปแรกที่เราลงทุนไปเท่าไหร่นะครับยี่สิบห้าดอลใช่ไหมเพื่อนเราจะพยายามถอนให้มันออกมายี่สิบห้าดอลนะครับผมก็จะอัพคลิปจนที่เราคืนทุนเลยนะก็เดี๋ยวเราถอนกันเลยนะครับก็ในเรื่องของการถอนมีค่าฟรี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนแล้วก็ระยะเวลาในเรื่องของตัวการ cooldown แปลว่านับอีกวันที่สิบเจ็ดนะครับถ้าผมจะถอนนี่คือวันที่สิบเจ็ดจะมีอีกหนึ่งคลิปนะครับก็อาจจะเป็นคลิปถอนแหละเพื่อนๆก็ผมไม่ไม่รู้ว่าวันที่สิบเจ็ดเนี่ยผมได้กี่ดอลลาร์แต่ผมจะมาถอนให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะก็เดี๋ยวผมจะถอนไป อ่าอ่าถอนไปหมดเลยนะครับ สี่จุดหก เลยเนาะอ่าเดี๋ยวเรากดถอนเลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับก็จะโดนค่าฟรีไป ศูนย์จุด สองสาม นะครับนี่นะแล้วก็จะมี cooldown เจ็ดวันนะครับก็วันที่สิบเจ็ดนะเพื่อนๆนะก็วันที่สิบเจ็ดเดี๋ยวเราจะมาถอนอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ ขึ้นนะครับในเรื่องของตัว padding นะครับเออผมไม่แน่ใจว่า confirm ช้าหรือเร็วนะแต่ตัวนี้ผมเชื่อมต่อในเรื่องของ MetaMask เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับนี่นะเวลาเราเราฝากเข้าอ่ะแม่งโคตรเร็วใช่ปะแต่เวลาเราถอนเนี่ยแม่งก็ช้าเลยนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอนะครับในเรื่องของการถอนแปะไว้นะครับใต้คลิปให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่า การถอนมันเสร็จสิ้นแล้วส่วนตัวผมมองดูนะครับประมาณระยะประมาณสมมติถ้าผมถอนตอนเนี้ยแล้วก็คลิปผมลงตอนเกือบจะตีหนึ่งตีสองเนี่ยนะครับก็น่าจะได้ตอนเช้าพอดีนะครับถ้าผมอ้างอิงจากในเรื่องของตัวคลิปต่างประเทศนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของตัว Meditown นะเพื่อนๆเดี๋ยวก็เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดนะครับเราติดตามในเรื่องของการถอนอีกหนึ่งรอบเนาะแต่ผมดูว่าอีกหนึ่งรอบของผมน่าจะได้ประมาณสักอ่าสิบดอลนะครับถอนก็จนที่เราจะคืนยี่สิบห้าดอลแล้วเราค่อยอ่าสร้างเมืองต่อนะครับนี่สร้างเมืองตรงนี้ต่อเออนะเราก็ค่อยเก็บทรัพยากรเริ่มสร้างเมืองเพราะเดี๋ยวผมจะดึงกลับคืนมายี่สิบห้าดอลก่อนนะครับเราต้องอ่าเล่นอย่างมีสติแล้วนะครับเพราะว่าเราลงไปยี่สิบห้าดอลเราจะไม่ได้คืนก็ไม่ได้นะครับแล้วผมจะไม่ทำคลิปก็ไม่ได้ด้วยนะครับเพื่อที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับเพื่อนๆก็สามารถมาทำแค่ไม้ก็พอนะนะครับไม้ตรงเนี้ยเอาเอาเรียบร้อยแล้วเหรอ อ่าถอนเรียบร้อยแล้วครับอ่าเดี๋ยวเราดู MetaMask เลยนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆเออไม่ต้องแคปหน้าจอเลยเอ้ยถอนเร็วนะนะครับถือว่าถอนเร็วมากเลยก็ถือว่าดีนะเออว่ะดีนะเพื่อนๆผมลองคิดดูสภาพแบบ ผมยังไม่เห็นต่างประเทศนะครับต่างประเทศอ่ะเขาสร้างในเรื่องของตัวเมืองหมดแล้วนะครับแต่ยังไม่เห็นเขาสร้างตรงนี้นะก็เราอาจจะเป็นคนไทยคนแรกก็ได้นะครับที่สร้างไอ้พวกบ้านพวกนี้ก็ได้เนาะก็คือบ้านสุดท้ายนะครับบ้านหลังเนี้ย นะครับหนึ่งชั่วโมงจะได้สี่สิบดอลเพื่อนๆแต่เพื่อนๆทรัพยากรที่กินอ่ะถือว่าใช้เยอะมากนะครับแปลว่าสี่สิบดอลเนี่ยถ้าเราหักในเรื่องของตัวต้นทุนอะไรแล้วเราอาจจะได้ประมาณสิบดอลถึงสิบห้าดอลนะครับในเรื่องของการหักเพราะว่าบางทีเราอาจจะผลิตไม่ทันนะครับเราก็ไปซื้อแต่ผมมองดูมันมีวิธีหลายวิธีนะครับที่จะทำให้ผลผลิตเราทันก็คืออะไรรู้ไหมเราก็ทำหลาย ไอ ดี ครับแล้วก็โยนใส่ตลาดแล้วเราก็มาซื้อของเราเองนะครับซื้อจาก ไอ ดี เด็กๆอะไรพวกเนี้ยนะครับก็ทรัพยากรพวกนี้ผมมองว่าในการลงทุนหรือว่าลงทุนถึงบ้านขั้นสุดท้ายผมว่ามันยากมากนะครับเราต้องเล่นแบบนี้นะบ้านหลังที่หนึ่งนะครับหลังที่สองแล้วก็วนไปจนหลังสุดท้ายนะครับแบบนี้จะถูกวิธีแล้วก็สุดท้ายนะครับเราก็ต้องนะครับอัปเกรดนะครับซื้อเนี่ยนะครับอัปเกรดบ้านตรงนี้ให้ครบเลยเพราะว่าทรัพยากรเอ่อทรัพยากรต่างๆมันต้องใช้นะเออส่วนตัวเออถอนดีเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกเจ็ดนะครับเจ็ดวันข้างหน้านะครับว่าอ่าผมจะได้ถอนเท่าไหร่นะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันถ้าเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เอาไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายนะ